จะมาแสดงในท้องเรือในท้องเรื่อง ลานกีฬาสร้างสรรค์สบายใจจังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อ แบมะ <laughs> ไม่รู้ตัวจริงอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ ครับ ผมมาจากจังหวัดยะลานะครับเดินทางไกลมาเป็นพันลี้นะครับ อ๋อสวัสดีครับผมชื่อแบเจง ฮ่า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 บางคนไม่รู้ว่าผมมาจากที่ไหนแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมมาจากที่ไหน โอ้ยบ้าไหมวะ อ๋อ แบเจงแบเจงวันนี้เขามีกีฬาที่ลานสร้างสรรค์เขาจะคัดนักฟุตบอลเป็นตัวแทน ทีมชาติไทย แบมะเห็นยังไงบ้างครับ อ๋อตอนนี้ผมพร้อมมากเลย ออกกำลังกายทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ผมจะไม่ออกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ ครับ ก่อนที่เราจะมาออกกำลังกายนะเราต้องมีการ ออกวิ่งกันก่อนนะครับคืออบอุ่นร่างกายนะครับมาแบเจง เรามาวิ่งกันก่อนมา ไปเลย แล้วก็วิ่งไป ทันใดนั้น พี่แจ็คได้เดินทางมาถึงพอดี สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คครับ ผมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> ผมมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย ตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ ครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมภาคใต้เขาจึงวางตะปูเรือใบครับ ไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าวางตะปูเรือหางยาวรถจะไปไม่ได้ครับ ทันใดนั้นแบมาก็ได้วิ่งมาถึง อ๋อสลามอะลัยกุม สวัสดีแบมา อ๋อแจ็คเป็นยังไงมายังไงเหรอ ผมก็มาอย่างนี้แหละพี่ อ๋อผมได้ยินข่าวว่าเขายังคัดนักฟุตบอลทีมชาติไทย เป็นความใฝ่ฝันของผมเลย ผมจะมาคัดผมจะทำให้ได้ครับ แล้ว ทั้งสามคนก็ได้คัด ทั้งสามคนก็ได้คัดนักฟุตบอลทีมชาติไทย ผลปรากฏว่าทั้งสามคน ตกรอบแรกครับ เพราะว่าทั้งสามคนนี้ไม่มีสังกัดมาจากสโมสรใดๆเลยนะครับ ครับ นิทานเรื่องนี้ ก็สอนให้รู้ว่าการเล่นกีฬานะครับเราไม่จำเป็นต้องหวังรางวัลหรือว่าหวัง เหรียญทองอะไรนะครับเราเล่นเพื่อร่างกายเพื่อสุขภาพของเราเพื่อความสบายใจของเรานะครับ เราอยากทำอะไรอยากเล่นอะไรทำไปเลยครับเพื่อความสบายใจ และถ้าเราสบายใจแล้วถ้าใจเราสบายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสบายหมดสิ่งดีๆก็จะตามมา ครับผมอยากจะบอกเพื่อนว่า ทำตามสิ่งที่ตนเองชอบทำตามสิ่งที่ตัวเองรัก แล้ว เราจะสบายใจขอบคุณมากครับ